เรื่องกาวนี่คือมันซีเรียสมากเลยเหรอมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้ควรจะรู้จำเป็นต้องรู้
ใช่ครับ ควรจะรู้ครับควรจะรู้นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ถามมาว่า
ต้องถามว่า
อืม
เขาใช้สติ๊กเกอร์ยังไงอันนี้คือเหตุผลที่เราควร
อืม อืม
ที่จะรู้ว่ากาวเป็นยังไงนะครับ
อืม
คือถ้าเรารู้เรื่องกาวเวลาเราเอาสติกเกอร์ไปทำงานติดตั้งเนี่ยถ้าเรามีความรู้เรื่องกาวแล้วมันจะรู้คำตอบหมดเลยใช่ไหม
กาวอะไรบ้าง
เกือบจะทุกคำตอบ
ใช่ครับใช่ ใช่เนี่ย
อืม
อย่าง
สำคัญมาก
นี้คุณจุพลอย่างนี้คุณจุพลครับ
ครับผม
กาว กับฟิล์มเนี่ย มันคือ50-50ของสติกเกอร์เลยพูดง่ายเพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้สติกเกอร์ปัญหาหรือ
อ่า
อืม
ว่าอะไรต่างๆอ่ะ ครึ่งหนึ่งมาจากฟิล์มอีกครึ่งหนึ่งมาจากกาวอย่างนี้ดีกว่าเพราะ
ใช่
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าคุณจะ
อืม
เพราะฉะนั้น
เกี่ยวข้องกับสติกเกอร์ก็สองอันเนี้ยตัวใหญ่เลยแหละ
จำเป็นต้องรู้ อ่า คือถ้ารู้เราก็จะรู้สาเหตุของปัญหา
เออ
และรู้ทางแก้หรือทางป้องกันปัญหา
ใช่ ถูก
เออ
เพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้เป็นเรื่องค่อนข้างซีเรียส
อยากให้ดูเรื่องของกาวเนาะเวลาที่เราปกติแล้วเราจะต้องสติ๊กเกอร์เนี่ยผลิตขึ้นมามันจะมีเครื่องเขาเรียกเครื่องเคลือบกาวลงในผิวเนาะ
เออ
ในผิวสติ๊กเกอร์
ครับ
เครื่องนี้ ทางศัพท์ของทางโรงงานเขาเรียกว่า adhesive coating machine นะเป็นเครื่อง coat กาวก็เหมือน
อา อา
กับกาวมาเดินมันมาผ่านกรรมวิธีให้มันร้อน เสร็จแล้วก็มาเคลือบลงบนผิวที่เตรียมเอาไว้นะครับจะเป็นอย่างนั้นเครื่องก็หน้าตาเหมือนตามรูปที่เปิดให้ดูนะครับหน้าตาประมาณนี้แต่ว่ามันจะมีองค์ประกอบใหญ่กว่านี้เยอะนี่คือช่วงที่ให้ดูช่วงที่มันเป็นโค้ดกาวเห็นกาวทำละลายขึ้นมานะฮะที่เห็นอยู่ตรงกลางเลยนะฮะตรงนั้น
อืม ครับ อา อืม อืม อืม
นั่นคือเครื่องโค้ดกาวนี่คือเรื่องของกาว
อืม
ทีนี้ว่าเราก็มาดูกันว่าไอ้ตัวกาวเนี่ย เบสหลักเลยจริงๆมันมีอยู่แยกออกเป็นบ้านเราที่เจอกันเยอะที่สุดก็มีอยู่แค่2ประเภท ประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นกาวที่ บางคนเขาเรียก acrylic base เนาะเป็นฐานของเขาเรียกเหมือนส่วนผสมของกาวเนี่ย เป็นกาวอะคริลิกบางที่ก็เรียกว่ากาว solvent หรือกาวน้ำมันเชื้อน้ำมันอะไรเงี้ยส่วนทางที่อีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวกกาวเชื้อน้ำเป็นพวก water base บางคนเขาจะใช้คำว่า emulsion ทางยุโรปจะเรียก emulsion พวกนี้ก็จะเหมือนกับว่าเป็นพวกกลุ่มรักโลกรักไม่ให้ใช้กลุ่ม
อา อา
solvent อะไรทางส่วนใหญ่กาวยุโรปทางฝั่งยุโรปที่มีแบรนด์ก็จะใช้กาวพวกนี้หมดเลย
กาวถ้าเป็นเชื้อ solvent เนี่ยมันก็พูดง่ายมันเป็น
อืม
toxic เนาะมันเป็นพิษ
ครับ
มากกว่าพวกตระกูลเชื้อน้ำ เพราะว่าเวลามันเป็นพวก
อา
solvent เนี่ยมันระเหย กลิ่นมันจะระเหยขึ้นมาฉุนๆน่ะอันนะพวก
ครับ
solvent แต่ถ้าเป็น
อา
ครับ
เชื้อน้ำกลิ่นมันจะไม่ค่อยแรง
อามันก็จะคล้ายๆหมึกพิมพ์อะนะพี่ใช่ไหมก็คือ
ครับ ถูก
อ่าคล้ายๆกัน
ถูกเลยคุณโอ๊คใช่ใช่คือหมึกพิมพ์ก็เหมือนกันเพราะว่าหมึกพิมพ์สมัยแรกๆอะ
คล้ายๆ โอเค
ส่วนผสมของหมึกพิมพ์ตัวหลักก็เลยคือเชื้อ
อ่า
solvent เหมือนกัน
อ่ากับเชื้อน้ำที่เวลามันโดนน้ำแล้วมันก็จะละลายเหมือนกันใช่ไหมไอ้หมึกอ่าโอเค
ใช่ไหมเป็นตัวทำละลาย ถูก ถูกครับ
แปลว่าไอ้สองตอนเนี้ยผมเท่าที่ผมฟังอ่ะผมเป็นนักเรียนนะผมจะเป็นเจ้าหนูจำไหมอะไร
โอเค
ไอ้สองอันเนี้ยอ่ะถ้าฟังดูมันเหมือนแยกกันเป็นใหญ่ๆก็คือน้ำกับ solvent ก่อนอ่ะ
โอเค
สองอันนี้มันต่างใช้ต่างกันยังไงแล้วมันอยู่กับสติกเกอร์อะไรบ้าง
เชื้อ solvent มันมาก่อนเหมือนหมึกอ่ะ คือง่ายๆก็คือเอาพวกสารทำละลายประเภท
อืม
solvent มาละลายกาว ปุ๊บเอามาใช้กับสติกเกอร์เนี่ยมันง่ายมันสะดวกแล้วเป็นตัวที่ค้นพบก่อนทำก่อน
อ่า
เสร็จแล้วพอเขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมัน toxic เว้ยมันไม่ดีเว้ยเหมือนกับตัว
อ๋อ
ฟิล์มเดิมเนี่ยมันก็คือ PVC เป็นหลัก
อืม
แต่ตอนหลังก็เริ่มเปลี่ยนจาก PVC ไปเป็น PP บ้าง PE นู่นนี่นั่นบ้างเพราะอะไร
อ่า
เพราะเรื่องรักโลกกันแหละก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยมัน toxic เว้ย PVC เนี่ยมันน่าจะไม่ใช้หรือน่าจะเลิกไปซะแต่ปรากฏว่าก็เลิกไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
ทำนองเดียวกันกาวก็คล้ายๆกัน
มาดูว่ากาวเนี่ยในชั้นกาวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะสติ๊กเกอร์เนี่ยมันจะมีชั้นกาวอยู่ แยกออกเป็น4ส่วนนะครับอย่างที่เห็นก็คือมันมีฟิล์มหน้าที่เราบอกว่าเราคุยกันไปแล้วเมื่อ EP 7นะทีนี้ว่ากาวแล้วมันอยู่ตรงไหนก็มาดู ในรูปที่เปิดให้ดูเนาะมันก็จะมีกาวมีแผ่นที่เป็น
อ่า
face ของสติ๊กเกอร์อยู่แล้วก็จะมีชั้นกาว
อ่า อ่า
เสร็จแล้วมันก็จะมีวัสดุรองหลังส่วนอยู่ระหว่างกาวกับวัสดุรองหลังเราจะมีสารเคลือบแผ่นรองหลังกาวบางที่เขาเรียกซิลิโคน นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ กาวกับตัววัสดุรองหลังเนี่ยมันจะไม่ติด
อ่า
ทำให้กาวเนี่ยไปติดอยู่ตรงผิวด้านหลัง
อืม
ทีนี้อันต่อไปจะให้ดูชาร์ตนะครับในเรื่องของการทำงานของกาวของ
อืม
การทำงานของกาวสติ๊กเกอร์นะ
อืม
หลักใหญ่ก็คือจุดหลักเลยก็คือเรื่องของความเหนียวความเหนียวเราเรียกว่า tack นะ tack ของสติ๊กเกอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันให้เข้าใจ
อืม
พอเราคุยเรื่อง tack ปุ๊บเราก็จะอธิบายได้เลยว่าอ๋อ ที่เราเรียกกันว่า permanent กาว permanent เป็นยังไงกาว
อืม
remove เป็นยังไงนะฮะในรูปเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยด้านซ้ายนี่จะพูดถึงเรื่องของความเหนียว
อืม
ความเหนียวมันก็ขึ้นอยู่กับเวลานะ
อืม
เวลาเราติดสติ๊กเกอร์เนี่ย
อืม
จะเห็นอยู่ตรงที่มุมเลยจะอยู่ที่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่ศูนย์เนี่ย เอาหลักๆมาอยู่ตรงสติ๊กเกอร์ที่เรารู้จักกันก่อนเช่นสติ๊กเกอร์กาวรีมูฟเส้นสีน้ำเงินนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
มันก็จะอยู่ตรงกลางๆความเหนียวมันก็จะอยู่กลางๆนะครับมันจุดเริ่มต้นก็จะอยู่ขึ้นมานิดนึง
อืม อืม
นะครับผมจะพูดเฉพาะ2อันนี้ก่อน remove กับ permanent
อืม
ตัว permanent เนี่ยมันก็จะมีความเหนียวเพิ่มขึ้น
อืม
จุดสูงสุดมันก็จะสูงกว่ากาว remove นะอยู่ขึ้นไปขึ้นมาสูงนะในส่วนของเส้นสีแดงนะประมาณนั้นแต่สังเกตเรื่องเวลาเราจะเห็นเลยว่า
อืม
เวลาเนี่ยมันจะมีเริ่มต้นจาก เขาเรียกความเหนียวเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียก initial tack เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณตีซะว่า20วินาที20นาทีนะเริ่มต้นตรงนั้นนะ
อืม
จุดเริ่มต้นของกาวแต่ละตัวไม่เท่ากันเอาที่2ตัวนี้ก่อน remove กับ permanent แล้วจะไปได้ความเหนียวสูงสุดที่ผ่านไป24ชั่วโมงหลังจากที่เราติดไปแล้วนี่กาวถึงจะทำงานเต็มที่เรามองว่าต้อง ถ้าจะให้กาวทำงานเต็มที่เนี่ยควรจะมี24ชั่วโมง
อืม
นะครับ ทีนี้ที่เขาทดสอบกันในแลบกาว
อืม
remove กับกาว permanent เนี่ย ทุกคนชอบคิดกันว่าเอ๊ะ จะมีคำถามเกี่ยวกับ2ตัวนี้มากแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดเรื่องของกาวเนี่ย มันจะมีอีกสองกลุ่มที่เห็นตามเส้นนะครับจะมีเส้นสีเขียวกับเส้นสีน้ำตาล
อืม
เส้นสีน้ำตาลก่อนเส้นสีน้ำตาลนี่ก็จะเป็น
อืม
กาวเขาเรียกกาว super tack นะครับ
อืม
กาว super tack เนี่ยก็จะอย่างเช่นพวกกาวที่สติกเกอร์ประเภทที่อย่างเช่นติด เขาเรียกติดอะไรอ่ะเอาไปติดพวกเฟอร์นิเจอร์หรือไปติดไม้ติดอะไรพวกนี้จะเป็นกาวที่เหนียวมาก นะติดแล้วอยู่เลยนี่เป็นกาว super tack มันจะติดแล้วไม่สามารถที่จะดึงนะเวลาดึงนี่ก็จะลำบากติดครั้งเดียวแล้วจบเลย ถ้า
อืม
มันจะมีสติ๊กเกอร์สมัยนี้ที่เขาเอาไปทำงานติดเฟอร์เยอะ
เดี๋ยวคนจะงงให้นึกภาพง่ายพวกกาว Super Tack ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบัน
อ่าฮะ ครับ
เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ ก็คือพวกสติกเกอร์
อ่าฮะ
อืม
ติดพื้นปูน ติดถนน
อ่า ครับ
บางคนผมไม่แน่ใจว่าบางคนเคยเห็นไหมสติกเกอร์แม็กแท็กก็มีนี่ครับรุ่นที่ติดถนนน่ะที่ต้องใช้
ครับ
แก๊สเป่าเลยอ่ะพวกกาว Super Tack ก็คือติดพื้นผิว texture ที่ไม่เรียบหรือสกปรก แล้วกาวมันจะเหนียวมากติดแล้วอยู่ <coughs> มันติดพื้นอ่ะ
ผมอย่างนี้ดีไหมครับขออนุญาตเสริมคุณสุเมธนะกับที่
พื้นปูน
ครับ
คุณจุมพลกำลังพูดนิดนึงนะครับ
ครับ
ผมจะช่วยให้มันเคลียร์ให้อีกนิดนึงก็คือว่า คำว่า tack ในภาษาสติกเกอร์ คือความเหนียวเนาะความเหนียวนะ
ครับ
ถ้าเรียกว่า initial tack นี่ยิ่งชัดก็คือว่าพอเอาตัวสติกเกอร์เนี่ยไปแปะบนพื้นผิวเนี่ย ความเหนียวที่แตะปุ๊บติดเนี่ย เริ่มต้นนะครับถ้ากลับไปดูที่กราฟจะเห็นว่ากาว remove กับกาว permanent เนี่ยค่า tack ตอนเริ่มต้นเท่ากัน
อืม
เกือบจะเท่ากัน
ครับ
เท่ากัน
แต่แป๊บเดียว ค่าพอทิ้งเวลาไว้เนี่ยอย่างที่คุณสุเมธพูดตะกี้20นาที ค่ามันจะเริ่มพุ่งขึ้นไม่เหมือนกันละ ค่าของตัว
อืม
permanent เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเร็วเร็วกว่า แล้วก็จะไปเรื่อยๆแต่ค่า
ครับ
remove อะพอเพิ่มขึ้นไปแล้ว พอถึงจุดหนึ่งมันจะเริ่มโค้ง ไม่ไปค่าความเหนียวมันจะ ไม่ขึ้นสูงเท่ากับ permanent สังเกตไหมครับ
ครับ
ก็คือว่าค่า tack ที่แตะตอนแรกมันเป็นเหนียวเฉยๆนะ คำว่า tack เนี่ย ถ้าสมัยก่อนเราเคย เล่นไอ้นี่ไหมเอาแป้งเปียกไปแปะกระดาษ
อ่า
แล้วไปติดตามกำแพงผมเชื่อว่าถ้ารุ่นคุณจุมพลนี่ต้องรู้ นะ
<laughs>
ทำสติกเกอร์เองเอาไอ้แป้งเปียกเนาะ
<laughs>
ทาไปบนกระดาษแล้วไปแตะตามกำแพงอ่ะ
เออ เออ
นี่คือค่า tack นะที่สูงมากแปะปุ๊บติดปั๊บเลยใช่ป่ะ
อืม
ใช่
แต่ เกิดอะไรขึ้นกับไอ้ตัวกาวแป้งเปียกแบบนี้ เว้นไว้ 2-3 วันลวก
อืม
เพราะฉะนั้น tack เนี่ย มันยังไม่ได้บอกว่ามันจะเกาะติดนะ
ใช่
อืม
กำลังบอกว่ามันร่วงเพราะว่ามันเป็นเชื้อน้ำหรือเปล่าทิ้งไว้2 วันโดนฝนโดนความชื้น
อันนั้นก็เป็น <laughs>
เอา
ส่วนหนึ่งของคำว่าเชื้อน้ำเหมือนกัน
อืมอืม
เชื้อน้
ครับถูกแต่แค่ว่าผมจะพยายามเคลียร์เรื่อง
อ๋อ
tack นิดนึงว่าตอนเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นกาวอะไรจะคล้ายๆกัน
ำความเหนียว อ่า
อืม
จะ permanent หรือ
อ่า
remove เนี่ยมัน start ด้วย tack เท่าๆกัน
อ่า
ยกเว้น super tack ที่คุณสุเมธพูดตะกี้ super tack คือพวกกาวไปติดพวก เสื้อติดพวก fur พวกนี้มันต้องการ super tack เพราะว่ามันต้องการติดปุ๊บอยู่เลยเพราะไม่นั้นมันจะหลุดเพราะไอ้พวกนั้นผิวหยาบ
ใช่
นะครับแปะ
อ๋
ใช่
ยาก
อ
หรือปูนหยาบๆที่ตะกี้นี้ยกตัวอย่างที่คุณจุมยกตัวอย่างก็คือใช้ super tack
พวกไม้อะไรด้วย
ครับไม่ต้องการให้หลุดเลย
ครับ
คือการผลิตกาวให้มันต่างๆกันเนี่ยเพื่อ ให้มันใช้งานได้สะดวกในแอปพลิเคชันที่ไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง นะครับ
ครับ
โอเคผมเสริมให้เฉย
แล้วก็มันก็จะมีกาวอีกตัวนึงเส้นสีเขียวเขาเรียกว่า พวกกลุ่ม Easy Apply Easy Apply หรือ Repositioning เนี่ยจะสังเกตเลยว่าจุดเริ่มต้นของแท็กเนี่ยที่พี่สอนพูดถึงเนี่ยมันจะลงไปอยู่ข้างล่างเลยที่เราจะเห็นหลายคนที่ขายอยู่ตอนนี้ก็คือสามารถ
ใช่
แปะเข้าไปปุ๊บเลื่อนได้เลื่อนก่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนเลยเดี๋ยวค่อยรีดพอรีดไปแล้วเดี๋ยวกาวค่อยๆทำงานมาเรื่อยๆอันเนี้ยเขาเรียกอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้คือทำให้กาวเนี่ยลดแท็กของกาวลงทำให้เราไปทำงานง่ายขึ้น จะสังเกตได้สติ๊กเกอร์พวกนี้จะอยู่ในกลุ่มของพวกเช่นสติ๊กเกอร์ติดรถ จะเริ่มใช้พวกนี้เยอะงานติดรถต่างๆที่ต้องใช้คุณภาพหน่อย มีแบรนด์ต่างๆนะครับหลายๆตัวก็จะเป็นกลุ่มกาวนี้หมดเลยตัวแปรอีกเรื่องหนึ่งคือการทำงานก็คือเช่นการเอาสติ๊กเกอร์ไปติดจะมีผลกับความเหนียวยังไงเช่น ไอ้คือติดแห้งกับติดน้ำส่วนใหญ่น้ำเนี่ยจะใช้พวกติดกระจกหรือบางคนก็ไปใช้ติดบนป้ายไปติดบนอะคริลิกอะไรเงี้ยก็ใช้น้ำช่วยจะได้ติดง่ายขึ้นถ้าดูจากกราฟที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยนะครับมันจะเห็นเลยว่ามันจะมีผลกับความเหนียวก็คือว่าคุณจะได้ความเหนียวลดลง
อืม อ่า อ่า
มันไปเบรกค่า
ความเหนียว
tack ไว้ชั่วคราวสมมุติ
ใช่ใช่
คุณเอาสติ๊กเกอร์มาใส่น้ำเข้าไปค่า tack มันจะช้ามันจะทำงานช้าลง
ช้าลงใช่
นึกออกไหมถ้าใส่ซันไลต์เข้าไปด้วยยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งแบบ
ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งช้าลงอีก
ยิ่งลื่นขยับง่ายช่วยให้ช่างเวลาติดกิจแล้วขยับได้แค่นั้นเองแ
อ่า
เส้นสีฟ้าเนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ต่ว่าทิ้งไว้นานๆก็เหมือนกัน
เส้นสีฟ้าจะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าใช้เวลานานไปเรื่อยๆครับกว่าจะขึ้นไปสูงสุดได้ใช้เวลาค่อนข้าง
ทิ้ง
อ๋อ
นานครับ
อ๋อ โอเค
ผ่านไป24 ชั่วโมงมันยังไม่ได้ถึงสูงสุดเลยครับ เพราะฉะนั้นบางทีทิ้งเป็นอาทิตย์เลยที่เราจะเจอกัน หลังจากที่เรารู้ว่าแอปพลิเคชันที่มีผลการหมายถึงแอปพลิเคชันวิธีการใช้งานไปใช้งานแล้วมีผลกับตัวความเหนียวของกาวแล้ว ทีนี้การที่จะให้กาวแปรผันความเหนียวได้เนี่ยยังมีอีก ก็คือใช้วิธีการเปลี่ยนรูปกาวคำว่าเปลี่ยนรูปกาวก็คือ
เมื่อกี้ที่ผมถามใช่ไหม
จากรูปถัดไปเนี่ยฮะที่คุณโอ๊ตถามเปลี่ยนเป็นรูปแบบไหนเป็นจุดเป็นลูกแก้วเป็นจุดๆนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
อ่า
บางที่อันนี้ก็คือลดความเหนียวของกาวลง
สาเหตุที่เขาทำไอ้กาวแบบนี้ออกมานะครับ
อืม
เขาเรียก reposition นะครับคือเป็นสติ๊กเกอร์
ครับ
reposition เทคนิคในการผลิตไอ้สติ๊กเกอร์ที่เป็นกาว
อืมอืม
reposition เนี่ยมันมีหลายแบบ นะครับ
อ่า
เช่นที่บอกตะกี้เป็นลูกแก้ว
อ่า
เป็นตาราง
อ่า
เป็นนู่นเป็นนี่ มันก็คือเพื่อจุดประสงค์เดียวกันคือ reposition สาเหตุที่ทำไมถึงต้องมีหลายอันก็เพราะว่าพอใครที่คิดออกปุ๊บก็ไปจดลิขสิทธิ์
อ่า
คู่แข่งทำอะไรไม่ได้กูก็ไปหาวิธีใหม่
อืม
หาเทคนิคใหม่ๆ
อ่า
ก็เริ่มจากตั้งแต่นั่นแหละ 3M เขาก็ไปซื้อลิขสิทธิ์ในการทำกาว reposition มา แล้วเขาก็ผลิตปุ๊บคนอื่นก็อยากจะแข่งได้ไม่ได้ อ้าวงั้นก็ไปหาเทคนิคใหม่
อืม
ที่คุณโอ๊ตถามว่าไอ้ระหว่างไอ้ที่เป็น dot dot เนี่ยมันกาวไหม ทั้งหมดคือกาวหมดเลยครับ แต่มันเหมือนเอาอากาศไปแทรกไว้นึกออกไหมตาม dot นะมันเหมือนอากาศไปแทรกไว้เป็นเม็ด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 
อ่า
พอคุณ
เหมือนความหนากาวไม่เท่ากันเนี่ยเหรอ
ประ
อ๋อ
มาณว่ามีอากาศไปแทรกเอางี้แล้วกัน เพื่อให้มันไม่ยึด
อ่า
พอคุณรีดไอ้พวกลูกแก้วแตกปุ๊บเนี่ย
อ่า
กาวมันก็จะลงไปสัมผัสผิว
อ่า
นึกออกไหมเทคนิคหนึ่งก็คือเรื่องไอ้
อ่า
dot dot นี่แหละ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเป็นตาราง
อ่าอ่า
ตารางนี่ก็คืออะไรก็คือเพื่อให้กาวอ่ะ มันไม่เสมอ
อืม อืมอืม
มันมีร่อง มันเหมือนมีร่องอยู่ พอมีร่องก็แปลว่าอากาศแทรกเข้าไป ก็แปลว่ากาวยังไม่ติดกับพื้นผิว
อ่า
มันก็เลยไม่เกาะ พอคุณรีดหรือคุณทิ้งไว้สักระยะหนึ่งไอ้ร่องอ่ะมันเร
อืมิ่
มสลายละ เริ่มลงไปติดละ
อืมอืม อืมอืม
แค่นั้นเอง ก็คือแล้วแต่เทคนิคคุณจะทำอะไรก็ได้
อืม
ให้มันยังไม่ติดเร็วอ่ะพูดง่ายๆเพื่อให้สามารถที่เวลาเอาไปติดรถแล้วติดผิด
อืมอืม
เฮ้ยทำไมหน้ามันเบี้ยวเลยขยับติดใหม่อะไรเงี้ย
อืม อืม
นี่ก็คือ เรื่องของ reposition ทั้งนั้น